ลูกค้าอยู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตราด สั่งมารอบที่สามแล้วลูกค้าลูกค้าเจ้าประจำเคยสั่งเคยสั่งอยู่แล้ว รอบนี้ก็สั่งเพิ่มอีกไม่พอหรือยังไงไม่แน่ใจ แต่ก็เห็นอยู่ปีนี้ลูกค้าของเราสั่งเพิ่มเยอะมาก เมื่อวานก็เห็นไหมคนที่เพิ่มกำลังการผลิต ต่อให้น้ำยางจะห่างจากยางแผ่นสามบาท แต่ มันเตรียมพร้อมอะเพราะว่าเอาเขาเขาเขาก็รู้กันตอนเนี้ยน้ำยางคือขึ้นมาเพื่อให้ ให้แผ่นอะคนไม่ทำเพื่อจะเอาสต็อกน้ำยาง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าที่อยู่จังหวัดตากแม่สอดหรือพื้นที่ใกล้เคียงไม่ต้องเป็นกังวลของเรามีบริการจัดส่งได้ถึงที่ ติดต่อเข้ามาอยู่ภาคไหน ติดต่อเข้ามาเราจัดส่งได้หมด สินค้าไม่ต้องรอ ทักเข้ามาก็นัดวันนัดรถจัดส่งกันได้เลยใช่ช่วงนี้หน้าหนาวเดือน
อากาศ
สิบเอ็ด ใกล้เข้าหน้าหนาวเต็มทีแล้ว เริ่มต้นหนาวมามั่งแล้วก็
หลายๆเจ้าเริ่มเตรียมใช่ไหม
ใช่เริ่มเตรียมพอสิ้นปีน้ำยางยังไงก็ขึ้นสิ้นปีอะยางยังไงราคาต้องขึ้น